4 ราศีดวงการเงินปัง โชคลาภเด่น เงินทองกองตรงหน้า ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ 4 ราศีดวงการเงินปังสุดในช่วงนี้ โชคลาภเด่นเงินทองกองตรงหน้า ได้แก่ ราศีเมษผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 เมษายน ถึง 14 พฤษภาคม ชาวราศีเมษหลังจากช่วงที่ผ่านมาจังหวะการเงินอาจค่อนข้างวุ่นวาย แต่เมื่อเข้าสู่เดือนกันยายนนี้แล้ว ปัญหาอุปสรรคหรือความวุ่นวายต่างๆ ที่เกี่ยวข้องในเรื่องของการเงินจะค่อยๆคลี่คลาย หากใครที่การเงินติดขัดหมุนเงินไม่ได้ มีรายจ่ายเยอะ ก็จะพบกับทางออกที่ดี และจะมีโอกาสในเชิงของรายได้ต่างๆ ไปในทิศทางที่ดีขึ้น แต่ในเรื่องของการงานช่วงนี้อาจจะต้องเหนื่อยเยอะหน่อย อาจมีโปรเจกต์ใหม่เข้ามา แต่ก็ส่งผลดีในเรื่องของการเงินตามมาเช่นกัน ราศีเมถุนผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนายน ถึง 16 กรกฎาคม ชาวราศีเมถุนในเดือนนี้จะเด่นในเรื่องโชคลาภ หากมีการลงทุนอะไรที่มีความเสี่ยง โอกาสที่มีเข้ามาให้ลุ้นก็จะมีสูงมาก หรือในเรื่องซิกเซนส์ลางสังหรณ์ให้ชาวราศีเมถุนมั่นใจเข้าไว้ เพราะจะมีความแม่นยำด้วยจังหวะของดวงดาวส่งผลให้เกิดโชคลาภที่เข้ามาแบบไม่คาดฝันในช่วงนี้ หรือหากใครที่มีโอกาสได้เดินทางไกลไปต่างที่ต่างถิ่น ก็มักมีโชคลาภกลับมาเช่นกัน แต่ในเรื่องของการงานอาจมีความวุ่นวาย มีงานหลายอย่างเข้ามาพร้อมๆกัน อาจจะต้องจัดตารางงานให้ลงตัวสักหน่อย ราศีกันผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายน ถึง 17 ตุลาคม ชาวราศีกันเป็นราศีที่จังหวะการเงินค่อนข้างมีพลังมากขึ้น โอกาสแห่งความมั่นคงทางการเงิน หรือรายได้ก็มีสิทธิ์ที่จะได้เจอรายได้ใหม่ๆหลายทาง อาชีพที่ต้องพบเจอผู้คนหลากหลาย จังหวะดวงดาวจะส่งผลดีทำให้เกิดเงินส่วนแบ่ง มีรายได้ที่ดีเป็นกอบเป็นกำ แต่เรื่องที่ต้องเตือนชาวราศีกันเช่นเดียวกัน ของมีค่าอาจสูญหาย เช่นกระเป๋าตังค์โทรศัพท์ ต้องดูแลระมัดระวังให้มากขึ้น ราศีมีนผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มีนาคมถึง 13 เมษายน ชาวราศีมีนเรียกว่าเป็นราศีที่เงินทองมากองตรงหน้า จังหวะของดวงมีโอกาสในเรื่องของมีช่องทางในการทำเงิน หารายได้ใหม่ๆ เป็นเดือนที่งานคึกคัก โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเซ็นสัญญา การเจรจา ร่วมหุ้น สิ่งเหล่านี้จะส่งผลให้เกิดข่าวดี ในเรื่องของการเงินที่จะงอกเงยเข้ามามากยิ่งขึ้น เรื่องที่ต้องเตือนคือ ในเดือนกันยายนนี้อาจมีประเด็นเรื่องความขัดแย้งกับหุ้นส่วนคู่สัญญา หรือเพื่อนร่วมงาน อาจต้องใช้ความอดทน หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ